คุณลมจะทำอะไรครับ นี่มันฟิตเนสนะครับคุณลม คุณลมจะทำอะไรครับ
น่าเอ็นดูชะมัด
เออ ที่แกล้งเขานะคะ คือเรื่องนี้ฟินและพระเอกชอบจบ นางเอกชอบจบ เต็มปาก
Second step ลองชุดหรือลองใจ
ไอเหนือมันเป็นอะไรวะ
คุณเจ้าบ่าวสุดหล่อบอกว่าอะไรก็ได้อีกหรือเปล่า
ไม่มีทางอ่ะคุณลมเพิ่งขอให้มันพาไปลองชุดอยู่แบบ
มึงรู้ได้ยังไง
มึงก็ลองดูหน้าจอมันไม่ได้ติดฟิล์มกันเสือกไว้
เอา โอ้ย
เดี๋ยวผมไปรับคุณที่ออฟฟิศ คุณไปลองชุดเป็นเพื่อนผมได้ไหม ได้สิครับเดี๋ยวผมส่งโรไปให้
โอ้ยไอเหนือ
ผู้ชายมารับ
ใจเย็นๆสิวะ แค่ขอให้ไปลองชุดเจ้าบ่าวในฐานะ wedding planner เอง ยังไงคุณยี่หวาก็ต้องไปด้วย
ยี่หวาไม่เคยมา
จะใจสั่นเพื่อ
ชอบไปแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บอหน้าว่าง คุณยี่หวา
คุณหาอะไรนะ
เจ้าสาวครับ คุณยี่หวาแล้วครับ
เจ้าสาว
หาตรงนั้นคงจะเจอหรอกมั้ง หวาไม่ได้มากับผมครับผมมารับคุณคนเดียว
แล้วคุณยี่หวาจะตามเราไปที่ร้านใช่ไหมครับ
โอ้ยยิ้ม
มานั่งข้างหน้าสิครับ หรือคุณอยากนั่งหลัง แล้วให้ผมรับบทคนขับไหม
เปล่าครับเปล่า ใครจะกล้าทำแบบนั้นล่ะครับ ที่จริงคุณลงไม่จำเป็นต้องวกมารับผมก็ได้นะครับ เราไปเจอกันที่ร้านเลยก็ได้ คือผมเกรงใจครับ คุณวกรถมาตั้งไกล
ถ้าเกรงใจก็ตอบแทนผมสิครับ
ตอบแทนอะไรเหรอครับ
คุณทานข้าวเช้ามาหรือยังครับ
ลองท้องมานิดหน่อยครับ
งั้นก็ดีเลยไปกันดีกว่าเดี๋ยวสาย
เอ้า ร้านโปรด
นี่แถวบ้านเราปะ ไม่ใช่ ไม่ใช่
สวัสดีครับขออนุญาตแนะนำเป็น
มันก็มีทุกที่
ซอสเซจแมคมัฟฟินบิเด้ครับ
เอาอะไรดีครับ
เอาชุดซอสเซจแม็กมัฟฟินครับ
ต้องสั่งแบบเป็นประจำจริงนะจำชื่อแบบว่าชุดได้อะถ้าไม่ใช่ก็
เอาอันนั้น
เซตหนึ่ง
เหมือน
เซตหกเซตหก
เอาอะไรอีกไหมครับ
ไม่เอาครับ พอดีว่าผมเป็นคนกินน้อย
ครับ ผมเชื่อว่าคุณกินน้อย
แล้วค่าอาหารผมเท่าไหร่เหรอครับ
ไม่เป็นไรครับ
ได้ไงครับ ผมจะให้ลูกค้ามาเลี้ยงผมได้ไง
ผมเป็นคนบังคับคุณออกมากินข้าวเช้ากับผมเอง แล้วอีกอย่าง ผมบอกแล้วว่าอยากให้คุณตอบแทนผม ถือว่ารวบไปเลยก็ได้
อืม
ตอบแทนอะไร
ลูกหัวลูกหางไปเลยจ้าปัก
รูปอะไรครับ ถ้ากูรู้อนาคตนะ จะขอจ่ายค่าอาหารคูณ10แม่งเลย
คุณเหนือครับ มือนิ่งๆหน่อยครับ ผมงับไม่ถึง
อุ้ย
อุ้ย
เย็นไว้เหนือ
ผมงับไม่ถึง
เย็นไว้ นิ่งสงบ สยบ
อุ้ย
นิ่งได้ก็เฮียละ
ว้ายอุ้ย
ขอโทษครับคุณลมร้อนไหมครับ
อุ้ย
ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรกางเกงผมหนา
แต่ว่ามันเลอะหมดเลยอะครับ ต้องรีบเช็ดออกนะครับคุณลม ไม่งั้นมันจะเป็นคราบแล้วก็จะซักไม่ออกนะครับ
ว้าย
โอ้ยอย่ามา
คุณเหนือครับ ผมไม่เป็นไรครับ แต่ผมจะเป็นแน่ๆถ้าคุณยังไม่หยุด
อุ้ย
อุ้ย
ขอโทษครับคุณลม
โอ๊ย
อุ้ย
เจ็บตรงไหนไหมครับ
อ้าว
ไม่เป็นไรครับ ผมต่างหากที่ต้องขอโทษ แต่ ถ้าคุณรู้สึกผิดจริงๆ คุณช่วยป้อนผมดีๆหน่อยสิครับ ผมไม่ถูกกับของร้อน
โอ้ยลูกค้าฟิน
ไม่ดีมั้งครับ
โอ๊ย
อ๋อ
หัวจะเป็นรอยไหมเนี่ย เจ็บจังเลย
เอา
คุณเนี่ยหัวแข็งเหมือนกันนะครับ
อืม
ก็ได้ครับ แต่แค่ครั้งนี้นะครับ
เนี่ย สั่นสั่น
โอ๊ย
โอ๊ย ขอโทษครับ พอดีมัวแต่มองทางอ่ะ กะไม่ถูกเลย
ไม่เป็นไรครับ
พระเอกคือแบบ น่ารักอะ
ไม่เป็นไรก็บ้าแล้ว โดนเจ้าบ่าวอ่อยขนาดเนี้ย ถ้ากูสงบได้กูก็ไปบวชเป็นพระแล้ว
<laughs>
ตั้งสติไว้เหนือ
นาง
งั้นรีบกินดีกว่าครับ มันใกล้หมดแล้ว กี่ทีครับคุณลม กี่คำครับ อร่อยไหมครับ
คุณเหนือครับ
กินดีสิครับ
คุณเหนือพอก่อน
นี่ใกล้หมดแล้วนะครับ
ปากเปรอะ
เดี๋ยวครับคุณเหนือ
คลาสสิก
คุณลมมันจะทำอะไรครับ
ว้าย
คุณลมคุณไม่ควรทำแบบนี้นะครับ นี่คุณกำลังจะ
อืม
อืม
ผมแค่จะบอกว่าปากคุณเลอะซอสน่ะ นี่ไง แล้วเมื่อกี้คุณบอกว่าผมไม่ควรอะไรนะครับ
ผมกำลังจะบอกว่า ผมไม่ถูกกับของเย็นนะครับ
อ่ะ
ใช่ครับแล้วมือคุณเนี่ยเย็นมากเลยครับเหมือนกับว่า คุณลมเนี่ยเอามือไปอังกับแอร์มาผมก็เลยสะดุ้งนิดหน่อยครับ งั้นเดี๋ยวผมรีบไปติดต่อกับทางร้านให้ก่อนนะครับยังไงคุณลมก็รีบตามลงไปนะครับ
ได้ครับ
สโลแกนเหนือวันนี้ ไม่มีใครบอกว่าใจสั่นกับเจ้าบ่าวเป็นเรื่องที่ผิด แค่ใจสั่นในเหนือ ไม่เป็นไร
มือจะสั่น
หยุดสั่นสิวะ
ขอให้วันนี้มีความสุขนะครับพี่ลม
ขอบคุณสำหรับคำอวยพรนะหวา
โอ้โห ทำงานกันเป็นทีม วะ
วะ
เป็นนมมากนะไอ้ลม
ลีน ลีนโกรธพี่เหรอ
ไม่ได้โกรธ
แต่ว่า
แฟนลีนกำลังจะแต่งงานนะ
โอ้
ใครจะสบายใจลงอ่ะ ที่เห็นแฟนตัวเองกำลังจะแต่งงาน แถมกับผู้ชายคนอื่นด้วยอ่ะ
โธ่พี่ลมไม่ใช่คนอื่นซะหน่อย พี่ขอโทษนะที่ทำให้ไม่สบายใจอ่ะ ก็พี่รู้ไงว่าคนที่เข้าใจพี่ดีที่สุดคือใคร
นี่พี่ลมสอนมาใช่ไหม นิสัยเจ้าเล่ห์แบบเนี้ย
เฮ้ย
พี่ลมแน่ๆเลย
เปล่านะ แต่ พี่รู้ไงว่าจะมีคนตามใจพี่อะ ตามใจพี่ยังเอ่ยตามใจพี่ยังนะ นะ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 ตามใจพี่ยังเอ่ย
เจ้าสาวมาไม่ได้แล้ว หมายความว่าไงครับที่เจ้าสาวมาไม่ได้แล้วอ่ะ
ผมก็กำลังบอกคุณอยู่นี่ไง ว่าวันนี้หวาจะไม่มาลองชุดกับเรา ผมจะลองคนเดียว เดี๋ยวเขามาลองเอง
เอ้าแล้วทำไมคุณไม่บอกผมก่อนล่ะครับ
แล้วผมบอกคุณเหรอครับว่าหวาจะมา
เอ้าก็คุณบอกเองว่าคุณยี่หวาจะ
ไม่มี
คุณไม่ได้บอกว่าคุณยี่หวาจะมาด้วยวันนี้
ขี้โกงสุด
ผมพูดของผมเอง
ผมไม่ได้พูดสักคำว่าวันนี้หวาจะล่วงหน้ามาก่อน ผมขอโทษนะ
คุณขอโทษผมทำไมครับ
ผมขอโทษจริง
อ่า
ๆพระเอกคืออ่อยเก่งมาก
ๆไม่โกรธผมนะครับ
พระเอกคือแบบอือหือแพรวพราวสุด
อย่ามาบ้านายเหนือ มาว่าน่ารักลงได้ไง ผมเองก็ต้องขอโทษคุณเหมือนกันครับ ที่จริงผมไม่มีสิทธิ์โกรธคุณด้วยซ้ำ
อืม
ผมแค่ กลัวว่าคุณจะอะไรก็ได้อีก ชุดแต่งงานไม่ควรอะไรก็ได้นะครับ แล้วผมก็รู้ว่าเจ้าสาวส่วนใหญ่เนี่ยจะเปลี่ยนใจเรื่องชุดแต่งงาน เพราะว่าแฟชั่นเจ้าสาวเนี่ยเปลี่ยนไปตลอดครับ แต่ คุณยี่หว่าจะมาลองชุดแน่ๆใช่ไหมครับ
อืม
ครับภายในอาทิตย์นี้เดี๋ยวเขามาลองกับเพื่อนสนิท คุณไม่ต้องกังวลนะครับ หวาเขามีแบบชุดในใจอยู่แล้วส่วนเรื่องชุดมั่น เดี๋ยวครอบครัวผมจัดการเอง
ค่อยยังชั่ว งั้นเรามาเริ่มลองกันเลยดีกว่าครับ นี่ครับ
ขอบคุณครับ
อ๋อ หึ
อุ้ย
ขอบคุณนะครับ ที่วันนี้มาเป็นเพื่อนผม
<laughs> ไม่หยุด
ถ้าไม่ได้คุณเนี่ย ผมแย่แน่เลย
อย่าหยุดเอาให้ตายไปเลยค่ะ
ส่วนเรื่องชุด ผมไว้ใจคุณ
ผู้ชายพวกนี้เราก็จัดชุดใหญ่ไปเลยค่ะ
ผมว่าเราอย่าพูดกันเยอะเลยครับ รีบลองชุดกันดีกว่า เดี๋ยวผมไปเรียกพนักงานให้นะครับ
หึ โอ้โอ้
โอ้โห เจ้าชายขี่ม้ามาก
ชุดแรกก็ผ่านแล้ว
ชุดต่อไปเลยครับ
โอ้โห
อื ม
ชุดต่อไปเลยครับ
อ่ะ ยังไม่โดนเหรอ
อืมอันนี้
มันไม่เหมือนชุดงานแต่งหรอมันเหมือนชุดแบบไปแบบปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ย
ต่อไปเลยครับ ต่อเลยครับ ต่อเลยครับชุดต่อไปเลยครับ ต่อเลยครับต่อเลยครับต่อเลยครับ
แกงไปเนี่ย
ต่อเลยครับ ต่อเลยครับต่อไปต่อเลยครับชุดต่อไปเลยครับต่อไปต่อเลยครับต่อเลยครับ
โอ้ยกี่ร้อยชุดแล้วเนี่ย
ต่อเลยครับ แค่ร้านแรกก็เหนื่อยแล้วเหรอครับ
ฮะ แค่นั้นแหละ
ร้านแรกและร้านเดียว ถ้าวันนี้ผมได้ยินคำว่าต่อไปจากปากคุณอีกแม้แต่ครั้งเดียวนะ ผมสาบานเลยว่าจะพังงานแต่งตัวเอง
แล้ว คุณลมชอบชุดไหนล่ะครับ
อ๋อให้ลองให้เลือก
อืม
คุณไปปริ้นมาตอนไหนเนี่ย
ความลับทางอาชีพครับ ผมเนี่ยถือคติว่าเราต้องเตรียมตัวให้พร้อม ในทุกสถานการณ์
เออ
แล้ว สรุปคุณชอบชุดไหนล่ะครับ
คุณชอบชุดไหนล่ะครับ
อืม
ผมเหรอ
ผมต้องการความคิดเห็นอะ
อืม ผมว่าก็ดูดีทุกชุดเลยนะครับ คุณเนี่ยเป็นคนหล่อ ใส่อะไรก็ขึ้น มันเข้ากับรูปร่างของคุณด้วยครับ แต่ว่าถ้าถามความเห็นของผม ผมว่าชุดนี้ครับ ผมชอบชุดนี้เพราะว่า มันเสริมไหล่คุณ แล้วก็ทรงของชุดเนี่ยมันเข้ากับรูปร่างของคุณ อ๋ออีกอย่างข้อดีของร้านนี้เนี่ย
ไม่ฟัง
มีผ้ากับสีให้เลือกหลากหลาย แล้วก็แค่แมทช์ชุดของคุณให้เข้ากับชุดของคุณยี่หวา เออ นี่คุณฟังผมอยู่หรือเปล่าครับเนี่ย
ไหนดูสิ
เออ
โอ้โห
ถ้าคุณว่าดีผมก็ว่าดี
คุณลม
คุณจะแต่งกับผมหรือเปล่าเนี่ย
ผมบอกแล้วไงว่าผมเชื่อมือคุณ แล้วผมก็เชื่อสายตาคุณด้วย แล้วผมก็ดีใจนะ
ดีใจอะไรเหรอครับ
ที่คุณมองว่าผมหล่อ
<laughs> สุดๆ
สายตามันโกหกกันไม่ได้
กรีดออกมาค่ะ <laughs> เสือกเร็ววะ ผมตัดสินใจเรื่องโรงแรมได้แล้วคุณว่างวันไหนไว้ไปดูด้วยกันนะ
งุ้ยเลย
ก๊อกก๊อกก๊อก
เบลมาก
ถอนหายใจเยอะๆแบบนี้
ก็
เดี๋ยวความสุขก็จะปลิวหายไปหมดหรอกนะคะคุณเจ้าบ่าว
แค่คุณเจ้าสาวมาหาถึงที่แบบนี้เนี่ย เจ้าบ่าวก็มีความสุขมากแล้วครับ
โอ้เก็บกดอยากพูดกับใครแล้วไม่ได้พูดหรือเปล่าคะเนี่ย
แล้วมาหาพี่ถึงนี่เนี่ยมีอะไรหรือเปล่า
หวาก็มาหาเจ้าบ่าวของหวาไงคะ เลิกงานแล้วนะคะกลับบ้านกัน
สวัสดีค่ะพี่ลม
พี่มาตามคำเชิญครับยายตัวแสบเนี่ยบอกว่าลีนเชิญมาทานมื้อเย็นด้วย
ใช่ค่ะพี่ลม นี่ขนาดอยู่คอนโดเดียวกันแท้ๆนะ แต่ไม่ค่อยได้เจอกันเลยอะ
ก็พี่ไม่อยากมาขัดเวลาความสุขของเราสองคนนี่นะ แล้วพี่ต้องขอโทษสำหรับเรื่องทั้งหมดนี้ด้วยนะ
ขอโทษทำไมคะ พี่ลมเองก็ทำเพื่อพวกเรานี่
และเพื่อครอบครัวที่ไม่เหมือนใครของพี่ด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวค่อยคุยกันดีกว่า ไปกินข้าวกัน
พี่ลมชอบกินอะไรแบบ แซ่บๆต้มยำยำรวมมิตร
อ๋อเขายังไม่ตอบกลับมาอีกเหรอ ตั้งแต่เมื่อคืน
พี่ลมกำลังรอสายใครอยู่หรือเปล่าเอ่ย แบบคนที่ชื่อเพราะอย่าง น้ำเหนืออะไรแบบเนี้ย
ใช่ Wedding Planner ที่เคยเล่าให้ลินฟังหรือเปล่านะ
ผู้ชายอะไรก็ไม่รู้สูงนะแต่น่ารักน่ารักตาใสวิบวับเลย แล้วเวลาที่พูดก็ดูจริงใจไปสักทุกอย่างเลย โดยเฉพาะตอนที่พี่บอกว่า หวานแล้วแต่พี่ลมค่ะ ทำหน้าน่าสงสารสุดๆอ่ะ
พี่ลมคือยิ้ม
เราก็อย่าไปแกล้งคุณเหนือแบบนั้นสิ
ยิ้มไม่หุบ
พี่ลมมาแกล้งมากกว่าหวาอีกตีหน้าเป็นยักษ์ในห้องประชุมอยากให้เขาสนใจเหรอคะ
เรานี่นะ
แต่พี่ลมก็ไม่ได้ปฏิเสธใช่ไหมคะ ว่ารอสายคุณน้ำเหนือคนนี้อยู่อ่ะ
อันนะ
โหอะไรอ่ะนี่พี่ไม่น่ามาโดนลุมเลยเนี่ย
ขอมือหน่อยค่ะแม่หมอยี่หวาจะดูดวงชะตาให้
เล่นอะไรเป็นเด็กๆนะเราอ่ะ
เฮ้ย มาแล้ว มันมาแล้ว แม่หมอฟันธงเลยค่ะว่าชอบมาก
แม่หมอเนี่ยน่าจะดูทีวีเยอะไปนะ
งั้นเราเจอกันพรุ่งนี้ไหมครับเดี๋ยวผมส่ง location ให้
ยิ้มแบบนี้ ลีนคงไม่ต้องหึงหวากับพี่ลมแล้วใช่ไหมคะ
เขาคงไม่มาชอบว่าที่เจ้าบ่าวแบบพี่หรอก เดี๋ยวพี่ขอไปคุยโทรศัพท์ก่อนนะ
ไม่ต้องเป็นแม่หมอก็ดูออกนะแบบนี้
อันนี้คือกินไปแล้วไม่ใช่เหรอ
อ๋อเหมือนเป็นช่วงคาบเกี่ยวปะที่แบบว่าเล่าก่อนที่จะถึงตอนจบของ EP 1เหมือนแบบว่าเขาเอาช่วงที่หายไปอ่ะมาเล่าใน EP นี้แล้วก็เอาไปเชื่อมกับ EP ตอน
EP หนึ่ง
EP 1ตอนจบในซีนนั้น
เอาเหรอเออใช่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 
น่าจะ
ไหนมึงบอกว่าจะไม่อยู่กับเขาตามลำพังแล้วไงวะ ในที่สุดนี่เราก็ได้ห้องจัดงานเลี้ยงสักทีนะครับ
คุณดูดีใจมากเลยนะครับเนี่ย
ดีใจสิครับดีใจมากเลยล่ะครับ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ย เราไปฉลองกันดีไหมครับ
ดีครับ
คุณเหนือเป็นอะไรหรือเปล่าครับ
เปล่าครับก็แค่คิดว่าเสียรู้
เสียรู้
บรรยากาศที่นี่ ดีนะครับเหมาะกับการจัดงานแต่งเล็กๆแบบว่าดูเป็นกันเองดี
คุณเนี่ยคิดเรื่องงานได้ตลอดเวลาเลยนะครับ ที่เนี่ย ร้านโปรดผมเองครับ
พูดถึงเรื่องอาหารงานแต่ง
เรื่องนั้นเอาไว้ทีหลังเลยไหมครับ
อุ๊ย
วันนี้เนี่ย ผมเหนื่อยกับเรื่องงานแต่งมาเยอะละ
ไปดูโรงแรมแค่ 2-3 ที่ทำมาเป็นเหนื่อย
ผมเหนื่อยแล้วกัน
ดี
แต่ผมอยากรู้เรื่องของคุณมากกว่า
ผมเหรอครับ
ชื่อของคุณนะครับ น้ำเหนือ
อ๋อ ก็ไม่มีอะไรมากหรอกครับ ผมก็แค่เกิดในช่วงน้ำเหนือหลากอะครับ แม่ก็เลยปิ๊งไอเดียว่าก็ชื่อน้ำเหนือไปซะเลย มันไม่ซ้ำใครดีอะครับ แล้วคุณลมล่ะครับ
ชื่อของผมไม่มีประวัติอะไรแบบนั้นหรอกครับ แม่ผมแค่ชอบนะ ผมชื่อสายลม น้องสาวชื่อสายฝน แล้วคุณล่ะ
ผมเป็นลูกคนเดียวอะครับ แต่ว่าผมมีลูกพี่ลูกน้องเยอะนะครับ อย่างคนนึงเนี่ยอายุเท่าผมเลย แต่ตอนนี้เนี่ยแต่งงานแล้วก็มีหลานให้ผมแล้วตั้งคนหนึ่งไง <laughs> งานแต่งเขาเนี่ยก็ฝีมือผมนี่แหละ มันเป็นงานแต่งที่ผมภูมิใจมากเลยอะคุณลม
งั้นก็แปลว่าคุณอยู่ที่กรุงเทพคนเดียวเหรอครับ
ก็เขียนเสร็จ
คนเดียวที่ไหนกันล่ะครับ ยังมีเพื่อนๆพี่ๆที่เรียนจบมาด้วยกันตั้งเยอะ ไหนจะคนที่วีวาสแควร์อีก
เหงาไหมครับ
อุ้ย
ขนลุกก็
เริ่มเข้าแล้ว
เออเหงาอะไรล่ะครับ งานยุ่งจนไม่มีเวลาให้เหงาแล้ว
คุณดูรักงานนี้นะครับ
ใช่ครับ ผมรักงานแต่ง ผมชอบจัดงานให้คนมีความสุขนะครับ
ผมก็ชอบเหมือนกันครับ ชอบคุณ
ตกใจอ่ะ
ครับ
อ๋อเปล่าครับ ไม่มีอะไรครับ
ชอบคุณ
เออเรามาคุยเรื่องคุณลมบ้างดีกว่าครับ ดูรักกันมากเลยนะครับ
เลอ
ดูรักกันตรงไหนวะ
ไม่เคยเจอหน้ากันเลย
ครับ ผมรักหวามาก
รักแบบน้อง
ผมว่าเรารีบกินกันดีกว่าครับ เดี๋ยวมันจะเย็นซะก่อน
นี่น้ำเหนือ
ใกล้ไปปะ
เออคุณพาผมมาที่นี่ทำไมเหรอครับ
พามาเดินย่อยครับ
ด้วยการมาเดินริมแม่น้ำเนี่ยนะครับ
ครับ เวลาที่ผมมีเรื่องให้คิดเนี่ย ผมมักจะมาที่นี่แหละ มาฟังเสียงเรือ ฟังเสียงน้ำ มองแสงไฟตามทางเดิน นั่งรับลมแบบเนี้ย แค่นี้ก็เหมือนเรื่องกลุ้มใจจะปลิวหายไปหมดแล้ว ในเมื่อคุณบอกว่าอยากรู้จักผม ผมก็เหมือนกัน
คุณลม คุณรู้ไหมว่ากำลังทำให้ผมเข้าใจผิดนะ
กูเขิน เกินว่ะเกินโว้ยเกินไม่ไหวแล้ว
เออเอา
อ่ะ ยี่หว่า
สวัสดีครับคุณยี่หวา
ยิ้ม
นั่นคุณน้ำเหนือเป็น wedding planner ของน้องยี่หวาใช่ไหมคะ
ตอนแรกจะตายลูกค้าโทรมาสวัสดีค่ะ
อืมต้องยิ้มด้วย
ชอบ
ครับ ผมน้ำเหนือครับเราไม่ทราบว่าคุณคือ
แม่เป็นคุณแม่น้องยี่หวานะคะ
คุณลมกับคุณยี่หวาเนี่ยแจ้งมาที่600คนครับ
ตายแล้ว
ครับยังไม่ตายครับ
โอ๊ยตายแล้วตาลมบอกว่า600ได้ยังไง แม่คุยกับแม่ของลมแล้วเขาจะอยู่ที่ประมาณ1,000 คนนะคะโอ๊ยตายแล้ว งานมันจะ 600 คนได้ยังไงคะงานแต่งของลูกชายลูกสาวคนโตของบ้านทั้งทีแม่เองอยากเชิญเพื่อนเก่าๆมาด้วยไหนจะครอบครัวของทางนั้นอีกทั้งฝั่งแม่เองก็500
โอ้ย
คนแล้วนะคะคุณน้ำเหนือแบบนี้จะทำยังไงแม่ไม่ยอมลดจำนวนแขกของแม่หรอกนะ
คุณแม่ใจเย็นก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะรีบหาวิธีแก้ไขให้เลยครับเย็นหนอ
ไม่ไหวแล้วโว้ย
ไม่ด่าหนอ เย็นได้ก็บ้าแล้ว
อุ้ยมาหาหนึ่งฟิตเนสเลย โอ้โห
คุณลมทำไมคุณไม่รับสายผมผมโทรหาคุณตั้ง3 วันนะ3 วันนี่คุณมีโทรศัพท์ไว้ทับกระดาษหรือไงอ่ะ
เราเปลี่ยนที่คุยกันดีไหมครับ
ดีเลยครับ
อุ้ย
เอ้ย
เดี๋ยวคุณลมหล่อมาก
ที่นี่แหละอุ้ย
นี่คุณ รู้เรื่องที่แม่คุณยี่หวาโทรมาบอกเรื่องจำนวนแขกในงานแล้วใช่ไหมครับ
โอ้ย น้ำเหนือลม
ในตอนแรกคุณบอกว่าอยู่ที่600คนทำไมตอนนี้มันพุ่งมาเป็นพันคนได้อะ และที่สำคัญผมโทรหาคุณตั้ง3 วันคุณไม่รับสายผมเลยอ่ะ นี่คุณสำนึกไหมว่าคุณกำลังจะแต่งงานนะคุณลม
จะจบที่ฟิตเนสทุกตอนเลยเหรอ
นี่มันการแต่งงานนะครับไม่ใช่การเล่นขายของหรือว่าปาหี่อ่ะ
อุ้ย
ถ้างานนี้มันล่มไม่เป็นท่า มันไม่ใช่แค่ชื่อเสียงของผมที่มันจะเสียหายแต่บริษัทผมก็จะเสียหายไปด้วย คุณรู้อยู่แล้วตอนที่ไปกับผม ว่าห้องจัดงานเลี้ยงอ่ะมันรับได้มากสุด800คน ถึงเปิดโซนสวนเพิ่มไปอ่ะมันก็ได้ไม่ถึงพัน ผมไม่รู้หรอกนะว่าคุณเห็นงานแต่งนี้มันเป็นยังไงอ่ะ แต่คุณกำลังจะแต่งงานนะครับคุณลม ถึงคุณไม่ชอบเรื่องยุ่งยากมากแค่ไหนอ่ะ คุณก็ต้องทำการแต่งงานไม่ใช่แค่เรื่องของคนสองคน แต่มันหมายความว่าคุณกำลังจะแต่งงานกับครอบครัวของอีกฝ่ายด้วย
อุ้ยเลิศอ่ะ
แต่นี่จำนวนแขกในงานคุณก็สรุปของคุณเอง แล้วพอมีปัญหามันก็คือผมที่ต้องคอยรับผิดชอบ นี่คุณจะไงคุณก็รีบว่ามาไม่ใช่มายืนเงียบอยู่แบบนี้ผมบอกเลยว่าผมไม่ใช่หมอดูนะที่จะได้รู้ว่าคุณชอบอะไรหรือไม่ชอบอะไรอ่ะ หรือว่าต้องให้ผมง้างปากคุณที่ปากผมคุณถึงจะยอมพูดเนี่ยฮะ
ฮะ มาเลย
อุ้ยหรือว่านางจะบอกนายเอกแล้ว
คุณพูดเองนะ
อู้
เฮ้า
เฮ้ย
เธอคือรักดีๆนับต่อจากนี้ขอใช้หัวใจเดียวกัน
ยังก็ปากคุณด้วยปากผมอุ้ยไม่หยุดด้วยอ่ะ
เรื่องจริง
อุ้ยเขาไม่หยุดอ่ะเขาไม่หยุดอ่ะแม่ทำไงดีอ่ะ
เขาไม่ต้องหยุด
เขาจะแต่งงาน เขาจะแต่งงานแล้วเขามาจูบเราอ่ะแม่
ต่อด้วย อะไรคะเนี่ย
สุด
โอ้ my god
ๆแต่ฉันว่าเขาน่าจะเฉลยเขาน่าจะบอกน้ำเหนือแหละว่าแต่งปลอมๆไม่ต้องซีเรียสก็ได้มึงอะไรแบบเนี้ย คือแบบฟังก่อนฟังมามึงกูแต่งปลอมๆมึงไม่ต้องซีเรียส งั้นเดี๋ยวกูไม่เอาเพื่อนมาก็ได้อีก200คน น่าจะเป็น feel นั้นโอ้โหแต่เลิศนะซีรีส์แบบเดินเรื่องแบบ
ไว
เร็วกระฉูด พ่อแม่เนี่ย <coughs> ต้องมาเป็นปัญหาหลักของเรื่องนี้แน่นอน
เธอลินมีเรื่องอยากรู้อะ
เรื่องอะไรเหรอ
ทำไมพอจับมือพี่ลมอะ แล้วถึงมั่นใจว่าพี่ลม ชอบคุณน้ำเหนือล่ะ
มือเย็นเหรอ
ก็พี่ลมอ่ะมีความลับที่ไม่ยอมบอกใครนะสิ ปกตินะพี่ลมจะเป็นคนตัวอุ่นมืออุ่น
อ๋อ
แต่ก็จะมีแค่เวลาเดียวที่มือเย็นเจี๊ยบ
ตอนเขินเหรอ
เวลาประหม่าตอนอยู่ใกล้คนที่ชอบไง
อ๋อ
เป็นเด็กเมน
เมื่อกี้อ่ะแค่พูดถึงก็มือเย็นแล้ว รู้เลยนะว่าพี่ลมชอบคุณน้ำเหนือมากแค่ไหน ก็เหมือนที่ พี่ชอบลีนไง
ตายแล้ว
ติ๊งต้องเรา
ตีพี่ทำไมอ่ะ อุ้ยงอนแล้ว
ว้าย
รางวัล เช็ดต่อให้เสร็จเลยนะ
ได้เลยค่ะเดี๋ยวจะเช็ดให้เสร็จเลยนะคะ
เจ๊ว่ามันผิดไหมวะถ้าเราแอบชอบคนมีเจ้าของ
คนเราอาจจะห้ามหัวใจไม่ได้แต่ห้ามสมองไม่ให้ลงมือทำผิดได้อย่าเข้าไปเป็นมือที่3มือที่4ของใครเลยเหนือ
ชอบคำ
พอได้ไล่ลม มึงกำลังจะแต่งงานนะเว้ย
ผมไม่แน่ใจว่ามันควรถามไหมครับ คุณลม ถูกบังคับให้แต่งงานหรือเปล่าครับ
อ๋อ
นี่ไงนางถามแล้ว
ว้าย
เพราะว่าไม่เพราะจริงๆมันดูรู้มันดูออกว่าไม่ได้อยากแต่ง
แล้วก็แบบมาชอบเราด้วยมาเล่นกับเรา
อันนี้อ่อยกับเราหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ย
เราก็ต้องคิดเนาะ
ใช่ฉันว่าเขาทำถูกแล้วน้ำเหนือที่ต้องถาม ชอบคำเมื่อกี้ของเจ๊อะคนเราแบบความรู้สึกมันห้ามไม่ได้แต่สมองมันสามารถสั่งการให้มึงไม่ทำผิดได้มันเป็นเรื่องจริงนะ อย่าหลงกลไปกับความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ย
ก็ถูกไงทำตามหัวใจแต่ว่าก็ต้องดูความถูกต้อง
ตอนนี้เป็นอีกตอนที่รู้สึกว่าเจาะลึกลงไปในอาชีพของ wedding planner ได้ดีถ้าเกิดว่าเราแต่งงานจริงๆแล้วแบบงานเราเสร็จแล้วอะ แล้ววันหนึ่งแบบพ่อแม่ของฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่งหรือว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแบบมาเปลี่ยนอะมันเหมือนเปลี่ยนทั้งหมดอะเหมือนแค่บอกว่า1,000 คนนี่คือถ้าที่จุดไม่ได้คือเปลี่ยนที่เลยอะก็คือต้องหาที่ใหม่แล้วแล้วถ้าเกิดเรามัดจำไปแล้วอะไรแบบเนี้ยคือบางทีเข้าใจนะว่าคนรวยอะหรือว่าคนที่เขามีเงินอะเขาไม่ได้สนใจหรอกมัดจำก็อะไรไปหาที่ใหม่ที่ดีกว่าได้แต่ว่าคนที่ทำงานอะบางทีมันจะรู้สึกแบบอะไรวะเนี่ยแบบอยากเคลียร์ให้มันเสร็จๆอะเหมือนว่าเราทำงานเราก็อยากจะเคลียร์งานให้มันเสร็จๆไม่ใช่ว่าบีฟ1เป็น2บีฟ2จะเอาบีฟ3บีฟใหม่มาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยในอาชีพเอเจนซี่เขาถึงมีค่าปรับกันนะ
ค่ะ เออ ถูก
ยกตัวอย่างอย่างเม้นก่อนเนี่ยก็มีค่าปรับสมมติว่าถ้าเกิดลูกค้าบีฟงานมาแล้วใช่ไหมทำงานอะไรเสร็จแล้วแต่ว่าอยู่ดีแบบเอาอะไรมากกว่าบีบอะแต่ในบีบแรกไม่มีแต่เราถ่ายเสร็จไปแล้วตัดเสร็จไปแล้วอะไรเงี้ยมันก็ต้องจ่ายเพิ่มมันเหมือนเป็นค่าปรับบีบสำคัญที่สุดและควรจะบีบให้เคลียร์เหมือนเวลาดู The Face ถ้าบีบไม่เคลียร์ก็คือจะบงจะพังสนุกมากครับทุกคนก็สามารถติดต่อโฆษณากันได้ก็ที่ทีมขายไม่ไหวนะครับ
ทีมขายเราสิ
ทีมขายของเบนก่อนด้วยวันนี้ลาไปก่อนนะครับทุกคนสวัสดีครับ
เออ สวัสดีค่ะ
Happy อย่าลืมกดติดตามเม้นก่อนด้วยนะคะ